พระคาถาชินบัญชร เจ้าประคุณสมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี พระคาถาชินบัญชร 9 จบ สวด 3 จบ 9 จบ 108 จบ เมตตามหานิยม โชคลาภ ศัตรูหมู่มาร แพ้ภัยตนเอง หากมีเวลาสวดให้ได้ 108 จบ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยติทิภาคัสมิงโมคันลาโน จะ วามะเก ทักขิเน สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสะโป จะ มะหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสันเต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสี จิตตวาทะโก โส มัยหัง วัฑฒะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปปาลี นันทสีวลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะลาเต ติลกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอตาสีติ มหาเถรา ชิตวันโต ชิโนรสา ชลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเน เมตตสุตตะกัง ทะชักขัง ปัชฌโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง ขันธโมระปะริตตัญจะ อาภานาภิยสุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิ เสสา ปาการะสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิราชาตุปัทถวา อเสสา วินยังยันตุ อนันตชินเตชะสาวัสโตเม สกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโต Carāmi jinapañjareti. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Avero homi. ปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi. ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด